เวลาเราคิดถึงเรื่องการเอาห่วงโซ่อาหารมาเป็นข้ออ้างอะเราใช้ต่อเมื่อเราเป็นผู้ที่กินอะเป็นผู้ล่าแต่ว่าถ้าเรากลับกันเราเป็นคนถูกกินอะเราก็คงไม่ยอมรับเหตุผลแค่ห่วงโซ่อาหารนึกออกป่ะถ้าแบบจระเข้จะมากินเราแล้วจระเข้บอกว่าเป็นห่วงโซ่อาหารต้องเธอต้องโดนกิน
คือห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันการทำให้ง่ายลงของความซับซ้อนมากมายมหาศาลในธรรมชาติแต่ว่าธรรมชาติมันก็มีการถ่ายโอนพลังงานคือต่อให้ไม่มีมนุษย์ก็ถ่ายโอนพลังงานบางแบบบางอย่างมีความซับซ้อนของมันอยู่แล้วมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงของธรรมชาติว่านี่แหละมันคือสิ่งสมบูรณ์ที่สุดว่ามีพืชแล้วให้สัตว์กินพืชมากินแล้วสัตว์กินสัตว์ไปกินแล้วคนก็กินสัตว์กินพืชสัตว์กินสัตว์มาโยงที่มนุษย์อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ให้ตอบง่ายที่สุดคือมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงว่าคือถ้ามนุษย์ไม่กินสัตว์แล้วระบบทุกอย่างมันจะล่ม
ห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันเอามาไว้อธิบายการถ่ายเทพลังงานในระบบนิเวศหนึ่งอะแต่ว่าการที่มนุษย์กินสัตว์ฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระบบนิเวศอะไรตามธรรมชาติแบบนั้นแล้วอะความจริงมันตรงข้ามกับธรรมชาติมากกว่าก็คือมนุษย์เนี่ยเอาสัตว์ออกมาจากธรรมชาติออกมาจากป่าเอามาดัดแปลงพันธุกรรมต่างๆแล้วก็ผลิตเยอะมากๆแล้วก็ฆ่าเยอะมากๆซึ่งมันไม่ได้ไปมีส่วนในระบบนิเวศตามธรรมชาติแล้วอะมันอยู่ข้างนอกแล้วความเป็นจริงคือมันฝืนธรรมชาติด้วยอุตสาหกรรมสัตว์ที่เป็นอยู่ในสเกลทุกวันนี้มันทำร้ายความสมดุลตามธรรมชาติมากกว่าห่วงโซ่อาหารอ่ะมันคือเหมือนถ้าจะมองเอาวัตถุประสงค์ก็คือมันคือการ balance จำนวนประชากรอะไรบางอย่างตามระบบนิเวศใช่ป่ะแต่อุตสาหกรรมสัตว์มันตรงกันข้ามอ่ะมันทำเละ